สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ จะไปดู สวนยางก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ เราไปดูสวนยางก่อน ซื้อหินมาแล้วครับว่าจะ ทำเวลาใหม่ครับจัดเวลาใหม่ไปกรีดยางด้วย ตอนนี้ก็ ภาระหลายอย่างครับ ต้องเก็บตังค์ เก็บตังค์ไว้ใช้หนี้ครับใกล้จะถึงเวลาใช้หนี้ สหกรณ์ที่กู้มาแล้วนะครับ เราไปดูสวนยางก่อน เดี๋ยวตอนเย็นไปกรีดยางครับ ขายของเสร็จ ไปประมาณ ดึกๆครับ เริ่มไถปลูกมันแล้วครับ แต่ที่บ้านมะนาวยังไม่ ยังไม่ฝนยังไม่ตกครับ นี่ฝนตกแล้ว ปลูกมันแล้วครับ ปลูกเป็นร่องเป็นร่องเป็นแถวเลย ลุงเขาปลูกมัน ผมก็อยากจะปลูกนะครับสวนนู่นครับ เริ่ม อากาศเย็นนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ตอนนี้ นี่มันครับปลูก ใส่นาครับนาข้าว ปลูกแล้ว ครับมาถึงสวนยางแล้วครับ โอ้ลมพัด ลมพัดแบบฝนอย่างแรงเลยครับ อืม อืม ตอนเย็นมากรีดนะครับ เก็บเครื่องของก่อน โอ้กางเกงอยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ้ฝนแรงอยู่ครับ นี่ใบยางเขียวอยู่ครับ เขียวชุ่มชื้นครับ เดี๋ยวหาปุ๋ยมาใส่อีกนะครับ โอ้ถังน้ำอยู่นี่อันนึงครับ ไม่ได้ ลากเอาน้ำมาครับ จึ๊บ เดี๋ยวถัง ถังนี้ไปลอง ลองน้ำไว้ นี่ครับ ลองน้ำ ลองน้ำไว้ เดี๋ยวจะเอาบันไดนี้กลับไปด้วยครับ บันไดนี้กลับไปด้วย ขยะไม่ได้เอามาขายครับผมเอามาไว้นี่ เกะออก กรีดก็แบบนี้นะครับ กรีดก็แกะแกะนี่ออกมา ใส่ถ้วยครับ ใส่ถ้วย เดี๋ยวตอนเย็น ตอนคืนครับขายของเสร็จเดี๋ยว เคลียร์ของเสร็จแล้วก็มากรีดก็ก็ค่อยกลับไปนอนนะครับ เดี๋ยวจัดเวลาใหม่ก่อนครับ จัดให้มัน เวลามันลงตัวหน่อย ตอนนี้เวลามัน จะยังจัดไม่ได้ เดี๋ยวเก็บขวดนี้ไว้ขายครับแพงมากนะครับขวดน้ำกรดเนี่ย เดี๋ยวเก็บใส่ถังใส่ถังไว้ใส่กระสอบไว้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เป็นห่วงนะครับ ผมต้องจัดเวลา ใหม่ก่อน จะทำ เหมือนเดิมนะครับ กรีดยาง ถ้วยจะ ปลิวลงครับเพราะว่าลม ลมครับ ใบยางเขียวดีครับ เพราะว่าฝนลงแล้วครับ เขียวครับนี่ เขียวใบยางมันร่วงหมดแล้วก็มันก็งอกใหม่นะครับ ร่วงหมดแล้วก็งอกใหม่ เดี๋ยวจะเอามีดไปรับด้วยนะครับ มีดกลับไปรับ กินน้ำก่อน เดี๋ยวจะเอามีดกลับไปรับด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ่ายสวนยางให้ดู นี่ครับใบเขียวแล้ว ได้กินน้ำฝนครับ เหมือนฝนจะตกครับตอนเย็น นี่ครับ เขียวครับ หาปุ๋ยมาใส่สักสามสี่กระสอบครับ โรกีดอีก ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ